สายฉีดชำระที่น้ำรั่วซึมแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการแก้ไข นะครับ เนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ปิดวาล์วน้ำที่ต่อกับสายชำระ เสร็จแล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เราบิดออกเลยครับ สายชำระหมุนออก เมื่อเราหมุนสายชำระออกแล้วนะครับ ด้านในของสายชำระก็จะมียางโอริงตรงนี้นะครับ เราก็ดันสายขึ้นมา เมื่อเราดันสายขึ้นมาแล้ว ยางโอริงนะครับ ที่เราใช้งานมานาน มันเริ่มแข็งครับ หลังจากนั้นเรานำยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัดมา แผ่นประมาณเท่ายางโอลิง นะครับ แล้วทำการ ตัดเลยครับ ตัดให้เท่ากับ ลูกยางโอลิง ที่เรา แกะมานะครับ ก็จะได้ ยางในแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้ว เราพับครับ พับเพื่อ ตัดให้มีรูด้านใน เราตัดยางใน เนี่ยนะครับ ได้แบบนี้เท่ากับ ยางโอริงอันเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่กับ หัวชำระ เรานำยางโอลิงอันเก่า นะครับใส่ลงไปก่อน และนำยางใน รถนะครับที่เราตัดไว้ใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้ว ใส่หัวชำระ บิดหมุนเข้าไปครับ บิดให้แน่นแบบนี้นะครับ เมื่อเราบิดแน่นแล้ว เปิดใช้งานเลยครับ เราเปิดใช้แล้วนะครับ น้ำที่หยดหรือรั่วซึม ก็จะ หายไป นี่นะครับ ไม่มีหยดออกมานะครับ นี่นะครับ เราบิดแน่นแล้ว ต่อไปเราก็ฉีดน้ำได้แล้วครับ นี่ ท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ